สวัสดีครับ พาออกหมายครับมื้อนี้ วันหยุดครับ ออกบ่อเหมาครับมื้อนี้ เสาร์ที่ 26 ออกเดินทางครับ 7 โมงครึ่งครับผม บ่อหมายอำนาจเจริญ บ่อมนตรีฟิชชิ่งครับผม เดี๋ยวฮอดหมาย เข้าหมายนำกันครับผม ไปครับ เดินทางครับผม ไปครับ เดินทางครับ อีก 5 กิโลถึงครับ บ่อเหมา ค่าคัน 300 มาลุ้นกันวันนี้ จะมีตัวไหม หรือจะกินแห้ว ไปครับพี่น้อง เข้าหมายครับ เข้าหมาย ถึงแล้ว มนตรีฟิชชิ่ง จอดไสนี่ เขาจะจอดนอกหรือจอดในนี่ ย่างไปเอาบ่
ทำไมเราไม่ซื้อน้ำเปล่าล่ะ
รถมันเยอะแล้วข้างใน
ฮะ
จอดนอกบ่ จอดไปพีดีเนาะ
มันโอ่งแล้วล่ะ
เข้าไปข้างใน เวลาเราจะออก เราจะออกยากไง
น้ำเปล่าล่ะ
ไปซื้อข้างในอะ โอเคครับผม เข้าหมายครับ จัก คันเห็นตัวอยู่ งัดอย่าง ดันอย่างเดียวครับ โอ้ โอ้ย นวลจันทร์ครับพี่น้องครับ นวลจันทร์ครับ จันทร์ครับ นวลจันทร์ครับ นี่ครับผม เรียบร้อย ครับผม สรุปผลงานมื้อนี้ครับผม เน็ต 300 บาท บ่อเหมาครับผม นี่ครับ ปลาสามตัวเป็นกระชังน้อยไปเลยครับ นี่ เดี๋ยวสิชั่งให้เบิ่งครับ นี่ครับผม ปลาสามตัวสามประเภทเลยครับ อยู่ในกล่องอาจสิเบิ่งน้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ ผมสิ เปรียบเทียบกับขวดน้ำเปล่าครับ ขนาด 1,500 มิลลิลิตรครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ขวดเป็นหน่อยไปเลยครับ นี่ครับผม สามตัวครับผม ผลงานมื้อนี้ครับ รอดแห้วครับ 300 บาทครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ บัง พอเห็นครับ ปลา 4 กิโล 9 ขีด 4 กิโล 9 ขีดครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ต้องขออภัยพี่น้องครับ 4 กิโล 9 ขีดครับ นี่ครับ ปลาสามตัว โอเคครับสำหรับมื้อนี้ ฝากท่านผู้ชมติดตามครับ ช่องหน่อยคนทำมาหากินครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับผม ไว้คลิปหน้าพ้อกันครับ สวัสดีครับ